เนี่ยทุกคน ไฮไลท์ของเขาก็คืออยู่จุดตรงนี้นะคะไฮไลท์ของเพิ่นจะอยู่เป็นป้ายแล้วก็มีหน้าผา แล้วก็ถ้าใคร แต่งงานนะคะอยากจะมาจัดปาร์ตี้หรือว่า อยากจะออกสื่อหรือว่าอยากเก็บเป็นที่ระลึกเนาะ ก็สามารถมาติดต่อกับเจ้าของสวนแล้วก็มาจัดงานตรงนี้ให้ จัดงานตรงนี้ได้นะคะเป็นแบบว่าภาพที่น่าประทับใจและเป็นไฮไลท์ที่สวยมากทีเดียวเลยนะคะทุกคนอยู่สวนกุหลาบ อำเภอสีชมพูนะคะบ้านผาน้ำเที่ยง บ้านผาน้ำเที่ยง ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ อยู่ใน โปรแกรม อยู่ในโปรแกรมที่ท่องเที่ยวของ อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ดอกไม้สิมีหลายหลาก หลายหลากหลายชนิดนะคะทุกคน หลายชนิดอยู่แต่ว่า เข้ามามันบ่แม่นหน้าของมัน มันไม่ใช่หน้าของเขามันจะเป็นหน้าที่กำลังจะแบบตกแต่ง อย่างตกแต่งกิ่งนะคะ ตกแต่งกิ่งให้ มันดูสวยงามให้มันออกดอกในช่วงฤดูของมัน มันก็สิประมาณนี้แหละทุกคน เพิ่นตัดงามงามเด้ ดอกตุมๆติมๆนี่โอ้โห กำลังขึ้นเห็นไหม ก็จะเป็น มันจะย้อนแสงนะคะย้อนแสงอยู่ เนาะ มันจะถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆที่แบบว่า เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะคะ ไม่ต้องลงทุนลงอหย่างมากมายแค่นั่งรถจากบ้านมา เราก็สามารถมาชมกับบรรยากาศ แบบธรรมชาติสัมผัสกับธรรมชาติได้ โดยที่แบบ ไหมทุกคน ไฮไลท์ของเขา สวยมาก ยายบนเห็นดอกไม้เห็นดอกไม้ว่าได้อยู่แล้วแบบ ใจละลายอ่ะคือใจละลายอ่ะทุกคน คือใจละลายเลย สวย แล้วก็คงไม่กล้าไปเด็ดไปอะไรของเขาหรอกเนาะเพราะว่า เขาให้เราดูเขาให้เราชม เราก็ชมไปแล้วก็ดูไป ประมาณนั้น นะคะเดี๋ยวไอ้บนต้องไอ้บนลอง ไอ้บนจะล่องยางไปเบิ้งนะคะไปนั่งดูนะคะว่ามันจะได้ไหม วิวเนี้ย อันนี้ได้หน้าผาด้วยไหม ย้อนแสงนั่นแหละ เนาะก็จะประมาณ กามาทายพี่กา มันก็สิบ่ได้อันได้ป้ายน้ำทางเขาถ่ายใกล้ๆนะเพราะว่าเราก็ถ่ายคนเดียวยังว่าแหละ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียว ถ้าช่วงมันออกดอกเนาะ ช่วงมันออกดอกเขาก็จะเห็นดอก เขาก็เห็นดอกของเขา ป๊าดแดดก็ฮ้อนฮ้อน แดดก็ร้อนทุกคน เบิ้ง วิวด้านล่าง วิวด้านข้างหลัง นะคะสวยงามมาก ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้งามอยู่เด้กา ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้งามอยู่ได้ถ่ายเอาเฮาแน่นี่ เอากล้องตัวมาถ่ายเต็มตัวเฮาแน่ โอ้ มื้อนี้ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยทุกคน แดดฮ้อนแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ทุกคน เบิ่ง อันนี้ก็จะย้อนแสงนิดนึงแล้วนะคะ อยากให้เห็นว่า อยากให้เห็นว่าที่นี่เขาก็มีดี ที่นี่เขาก็มีดีนะคะมีที่ท่องเที่ยวอยู่ในหุบเขาเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ รักษาระบบนิเวศของธรรมชาตินะแม่ทุกคน ก็คือแบบว่า มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกแหล่งหนึ่งอีกแลนด์มาร์คหนึ่ง อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะอยู่อำเภอสีชมพูอยู่ในหุบเขาล้อมรอบไปด้วยภูผาล้อมรอบไปด้วยหุบเขา ออกไปด้านนั้นก็จะเป็นภูเวียงออกไปด้านนี้ก็จะเป็นผานกเข้าเป็นภูกระดึงยังสี่แม่ทุกคน บัดนี้ อยู่ในหุบเขาเนี่ยมันมีดีมันมี อันจุดเด่นจุดท่องเที่ยวก็คือเขาปลูกดอกกุหลาบปลูกดอกอีหยังเนี่ยปลูกดอกไม้ มันขึ้นแล้วมันสวยมากมันสวยแบบว่า มันอยู่ได้หลายปีว่ามันต่อหลายปีหรอบอกกะฮะ หลายปีแล้วล่ะคิดว่านะเพราะว่าเห็นเงา
อยู่บ้านนี่
เห็นเงาเห็นโคนแล้วนี่ไม่มันไม่ใช่น้อยๆปีเลยนะทุกคนว่าแม่นหน่อยๆปีเลยล่ะเพราะว่า ดูเงาดูโคนของเขาแล้วอ่ะมันใหญ่มาก
กุหลาบพันปีเนาะ
เขาเรียกกุหลาบพันปีแหมมันก็เลยแบบว่า มันใหญ่มันบ่ตายเป็นนั่นตีคิดว่านะ มันบ่ตายเป็นแล้ว งาม ทุกคนจ๋าสวยมาก นี่บุรสอ่อนแห้ง นี่บุรสอ่อนแห้งเลย ถอดหมวกได้เปียงเลยเหรอ ไปทายใส่ กะใส่ตะหมวกเข้าว่าจักว่าเจ้าฮ้อนหรือบ่ฮ้อน จักว่าเจ้าเป็นยังไงเจ้าก็ใส่ตะหมวก ใส่หมวกใส่แว่นเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น เวลาไปเที่ยวเนี่ยก็คือใส่หมวกใส่แว่นมันเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น ทุกคนสวยงามมาก สวยงามมาก ไปคือเขา สวย อันนี้เป็นป้ายนะคะ สวนกุหลาบผาน้ำเที่ยงอำเภอสีชมพูสพก สพก อะไรก็ไม่รู้ ป้ายจุนะอะไรก็ไม่รู้ อ่านเอาเด้อทุกคนเด้ออ่านเอา อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าของเขา มันบ่แม่นหนามันบ่แม่นหนาอันกุหลาบบานเนาะ แต่ว่าเพิ่นกัตัดขายอยู่ตลอดนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบพันธุ์ เป็นกุหลาบพันธุ์เลย อันนี้เป็นกุหลาบพันธุ์ที่เพิ่นตัดขายสีแดง อันนี้เป็นสีแดง ทุกคนจะท้ายให้เบิ้ง ทุกคนจะท้ายให้เบิ้งดอกของเขา เวลาเขาออกดอกเขาก็จะประมาณนี้ นี่พี่น้อง ดอกของเขาก็จะประมาณนี้ เห็นบ่ พี่บนบ่เห็นหงนะถอดแว่นก่อน เพราะมันดำ เนี่ย มันก็จะออกประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน ดอกมันใหญ่ ดอกใหญ่ มันเหมือนดอก มันเหมือนผ้ากำมะหยี่ มันเหมือนผ้ากำมะหยี่ โอ้จะมาเห็นบ่เห็นดอกพี่น้อง มันเหมือนผ้ากำมะหยี่เลย ดอกกุหลาบ ล้อมรอบไปด้วยหุบเขา ทั้งนั้นเพิ่นจะปลูกเป็นอหย่าง เป็น มะละกอ เป็นกล้วย เป็นมะละกอ เป็นกล้วยนะคะ แถวนั้น มันก็มีให้เบิ้งนะคะ มีให้ดูป่าปลายแบบยาวมาก สวนอะยาวมากทุกคน สวนกุหลาบ ธรรมดาแล้วเนาะเฮามาบ่ถึงหนามัน เฮามาแบบว่า เฮามาตอนนี้เฮาก็บ่เบิ่งตอนนี้ล่ะ เบิ่งไร่เบิ่งสวนของเพิ่นนี่ล่ะทั้งนั้นก็เป็นป่ายาง ที่เพิ่นจะขอกลับไปเข้าสวนนั่นกันเด้อพี่น้อง เข้าสวนนั่นสวนนั่นเป็นดอกสีชมพู เป็นดอกสีชมพูแล้วก็เป็นดอกหลายๆสีสลับกัน สลับกันหลายๆสี นี่นะ นี่นะประทับใจแห้งนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะทุกคน มาที่ลงลงลง อันนี้เพิ่นตัดกิ่งออกมากวางไว้ ตัดกิ่งออกมากวาง แล้วเบิ่งดอกนี่ไปนี่ แล้วเบิ่งดอกนี่พี่น้อง หอม หอมค่ะทุกคนหอมมากเลยเนี่ยนี่นะหอม หอมหอมหอม มื้อนี้ลุย วันนี้สายลุยสายแดดนะคะ ใส่เสื้อแบบ ใส่เสื้อแขนยาว สายลุยสายแดด ขอเซลฟี่บนนี้ก่อนเด้อ อิจฉาหมู่เฮาที่ได้มาเที่ยวบ่
เที่ยมันมีแต่มันพาไปเที่ยวนะ
บัดนี้เฮามาแบบนี้เฮาก็แบบ มันก็สวยแล้วเนาะ ตรงนี้แต่ละชอบเนี่ยทุกคนเอามันเห็นเฮาบ่นี่
มาเด้อจ้ามาเที่ยวนำกัน ถ้าไปทางไกล ให้รถที่ไหนพาไป
ก็ตัดต่อ แล้วก็จะไปตัดต่อเอาก็ได้ ไหมคะเนี่ย สวยไหมคะ สวยไหมคะ พี่น้อง พี่น้องจ๋าข่อยฮ้อนแล้ว เจ้าของสวนเพิ่นก็ อนุญาตใจดีใจดีทุกคน เจ้าของสวนเพิ่นก็ใจดีใจดี เพิ่นว่าท้ายรถครับเพิ่นว่า สวยมากทุกคน เป็นไง เป็นไงทุกคน วันนี้มาเที่ยวสวนกุหลาบ มาเที่ยวสวนกุหลาบค่ะ ขอจุ่มปุ้มจุ่มปุ้มหน่อย ขอจุ่มปุ้มจุ่มปุ้มหน่อย ผู้หญิงสวยกับดอกไม้สวยวัดซ่า สวยมาก นะคะ โอเค